ยางใยเหล็กนะฮะกับยางผ้าใบอันไหนดีกว่า ก็เริ่มกันที่ยางใยเหล็กก่อนนะครับเรากำลังพูดถึงยางเนี่ยที่มันเป็นใยเหล็กในรถมอเตอร์ไซค์นะครับนะฮะ ข้อดีของยางใยเหล็กนะครับก็คือว่า มันก็จะบางนะครับนะเพื่อเรียกความเร็วต้องการความเร็วอย่างเดียวครับที่มีใยเหล็กก็ให้มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นแต่เนื้อยางเนี่ยบางนะครับนะเรียกรอบได้ไวมากๆครับในเสี้ยววินาทีที่คุณต้องการเร่งรอบขึ้นไปนะครับนะข้อเสียก็มีเหมือนกันครับเพราะว่าการยืดหยุ่นเนี่ยของใยเหล็กมีน้อยนะครับเมื่อเวลาเราวิ่งไปเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยมันเหมือนขนมชั้นมันจะแยกน้ำแยกเนื้อล่อนออกมาเป็นแผ่นเลยครับคือมันไม่คงทนต่อการใช้งานแบบยาวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นยางผ้าใบนะครับ แน่นอนละครับยางผ้าใบเนี่ยนะครับให้ความนุ่มนวลนะครับ smooth นะครับเพราะว่าผิวถนนเนี่ยที่เราวิ่งไปอาจจะมีขรุขระบ้างนะครับโดยเฉพาะสาย touring ด้วยนะครับแล้วก็ถนนบ้านเรานะฮะก็จะมีหลุมมีบ่อบ้างแล้วนะครับมันรองรับการกระแทกได้ดีมากครับนะฮะให้การยืดหยุ่นสูงนะครับแล้วก็อายุงานเนี่ยครับการใช้งานเนี่ยยาวนานนี่แน่นอนนะครับนี่ได้เลยนะครับ นะฮะส่วนข้อเสียเนี่ยนะอัตราการเร่งเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดมากๆนะครับเหมือนในยางที่มันบางเบานะฮะ